ครับวันนี้เรามาที่แอป PicsArt นะครับ แอปแต่งรูปที่ ตัวเลือกเยอะที่สุดนะครับในสายตาของผมนะครับ วันนี้ผมเห็นมันมี เอ ไอ เพิ่มมานะครับ เป็น เอ ไอ แปลงข้อความเป็นกิฟต์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ยังไม่ได้เล่นมาก่อนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเห็นเมนูเมนูเนี่ยคล้ายๆเดิมนะครับ ไม่น่าจะยาก อ่ะ เปิดเลยครับ PicsArt นะครับ เป็นแอปฟรีหรือเปล่า ทุกคนขยันถามผมมากนะครับ ก็คือ เป็นแอปที่มีทั้งตัวฟรีนะครับ และก็ตัวเสียตังค์นะครับ pattern การใช้แอปสมัยนี้คือมันจะไม่ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากได้ตัวที่สวยขึ้นนะครับ หรือว่าตัวที่แปลกไปกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขาโดยการสมัครสมาชิก เข้าใจไหมครับ โอเคนะครับ ส่วนคนที่สมัครไปแล้วจะถอนยังไง เอาออกยังไง อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ ไม่เคยสมัครเลยนะครับ ใครรู้มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ โอเค ไปต่อนะครับ บวกครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมืออยู่ด้านล่างเห็นไหมนะครับ ด้านล่างเลย อ่า ไปที่ Text to GIF นะครับ ไม่รู้ว่าฟรีหรือเปล่านะ เพราะว่าอย่างอธิบายก่อน อย่างอันเนี้ยเลือกรูปมาแล้วก็จ่ายตังค์เลย ก็เหมือน pattern เหมือน แอปอื่นๆทั่วไปนะครับ ยิ่งเหมือนไอ้ Snow Profile อ่ะ อันนั้นก็เหมือนกัน ไม่ฟรีนะครับ เลือกแล้วจ่ายตังค์นะครับ ก็จะเป็นรูปมา ส่วนอันนี้ ก็ ข้อความเป็นรูปภาพเนี่ย ก็คือจำกัดครั้งให้นะครับ แล้วก็ เอ ไอ เนี่ย ไอ้ Replace เนี่ย ก็คือมีการจำกัดให้นะครับ แต่ผมทำมันก็ได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าอันนี้เหมือนจะได้สามครั้งนะ เอามาลองดูแล้วกันเพื่อนผมก็จำไม่ไม่แม่นเท่าไหร่ แต่ว่ารู้ว่าจำกัดนะครับ โอเค ไป เราไปที่ Text to GIF นะครับ หน้าตานี่เหมือนกับอันนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตแบ็กกลับมาเนี่ย มันจะเหมือนกับ ข้อความเป็นรูปภาพเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน อ่า ผมออกก่อน Text to GIF นะครับ ก็ลองนะครับ เลือกแล้วก็แปลได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม เขาว่าจิงโจ้เต้นรำกับคอกี้ในถนนเหรอ อ่ะ ผมขออันแรกเดี๋ยวขอเป็นภาษาไทยก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อ ของเขาเป็นจิงโจ้เราเป็นช้างแล้วกัน ช้าง อ่า เต้นรำ บนถนนนะตามเขา ช้างเต้นรำบนถนน แค่นี้ก็พอไหม ช้างเต้นรำบนถนน ใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้า สีชมพูด้วยอะ ภาษาไทยก่อนนะ เดี๋ยวภาษาอังกฤษลองให้ ทีนี้เพื่อนๆก็มาเลือกหมวดด้านล่างนะครับ ว่าจะเอาสไตล์แบบไหน สไตล์คือเนี่ยการทำรูปภาพแบบไหนนะครับ อ่ะ ชอบแนวไหนก็ลอง ลองไล่ดูนะครับเนี่ย ก็มีให้เลือกนะครับว่า เฮ้ย เธออยากให้เราทำรูปแนวไหนนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเอาอะไรดีอะ มันต้องเป็นแนวการ์ตูนเนาะ การ์ตูน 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 การ์ตูนเนี่ยนะ ทุกคนนะ ไซไฟเหมือนเดิมแล้วกัน อันนี้เนี่ย ไซเบอร์พังแล้วกันนะ ชอบ มันคลิกได้หลายอันนะครับ ไซเบอร์พังแล้วก็อนิเมะด้วยอะ อ๋อ มันได้อันเดียว มันได้อันเดียว โถ่เอ้ย อาจจะเป็นแนวอนิเมะแล้วกันเนาะ อยากได้แนวการ์ตูน อ่ะ ทีนี้ลองนะครับ ลองกด generate เลย ไป ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ ไม่ ไม่ตัดเลยนะ แต่ให้เพื่อนๆดูว่ามันกี่นาทีนะครับ มันนานเท่าไหร่นะครับ อ้าว ไม่นานเท่าไหร่ครับ โอ้ย อันนี้ช้างเต้นรำ โอ้ แต่ว่ามัน มันเข้าใจว่าเสื้อสีชมพูก็คือไอ้ตรงนี้ว่ะ <laughs> เสื้อสีชมพูกลายเป็นแสงสีชมพูอ่ะ เออ ผมอาจจะต้อง translate ใหม่อ่ะ เดี๋ยวลองเซฟสิ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งนาที หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตนะ ก็เดี๋ยวในระหว่างที่เขาหมุนไป เดี๋ยวเราก็จะพูดไปแล้วกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูว่าเวลาจริงมันเท่าไหร่นะ ไม่อยากจะตัดอ่ะ ก็คือตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสามครั้งเหมือนตัว เทค หรือเปล่านะ แต่ว่านาน อ่ะ ไม่นานมากนะครับ อ่ะ ดาวน์โหลดฟรี อ่ะ เดี๋ยวไปดูในอัลบั้มกันนะ อ๋อ นี่บันทึกภาพ โอเค ไปดูในอัลบั้มกัน เฮ้ย มาแล้วนะครับ เป็นกิฟต์ โอ้ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน มันเซฟได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอาของเขาก่อนนะครับ อ่า โอเค ขอดูแบบเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป translate นะครับ เพื่อนๆจะได้แบบรู้วิธีการทำนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ translate เลยครับ เอาเป็น เอ่อ อะไรดีอะ เอ่อ นก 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 นกบินเหรอ นกกำลัง ไม่เอาอะ นกมันดู เอาช้างเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ช้าง เอ่อ ใส่เสื้อผ้า ใส่ชุดสูทแล้วกันอะ ใส่ชุดสูท อ่า เดินสองขา แล้วก็ กำลังเต้นรำ ภาษาอังกฤษมั่วซั่วนะครับ กำลังเต้นรำ อ่า โอเค ผมเซฟเลย ดูซิว่ามันจะมั่วให้เราหรือเปล่า ปึ๊บ สนุกเว้ย แปะไป อ่ะ ลอง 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 เอาเป็นหมวดเดิมนะ อนิเมะนะครับ อยากได้อนิเมะ generate เลยทุกคน ผมตื่นเต้นเว้ย ปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะครับว่า น้อง เอ ไอ ของ PicsArt เนี่ย ฉลาดหรือยังนะครับ ผมลองนึกภาพเลยครับ อีกสักสิบปีเนี่ย เอ ไอ มันน่าจะแบบ ฉลาดมากนะครับ เหมือนหนังคนเหล็กหรือเปล่า เฮ้ยยะ เต้นรำครับ ปั๊บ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  แต่ว่ามันคงใส่สูทไม่ได้เนาะ เอ ไอ อะ <laughs> ก็ได้เท่านี้แหละ อ่ะ ถัดไป น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ อืม รอเซฟแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่เห็นมันเขียนว่าจำกัดเลยอะ ลองเล่นดูครับเพื่อนๆ สนุกดีนะครับ สนุกดี สมมุติเราจะทำภาพกิฟต์แบบเอาไปแปะใน ในโพสต์ใช่ไหม ก็ต้องเอาเป็นรูปแบบคนหัวเราะดีกว่าเนาะ เออ คนหัวเราะ อ่ะ เซฟละ อ่ะ เดี๋ยวขออันอีกอันหนึ่งเป็นคนหัวเราะดีกว่า เปลี่ยนเป็น concept art อ่ะ เดี๋ยวขอแปล translate ใหม่ โรนัลโด ไอแมสซี่ดีกว่า โรนัลโด ผมเคยใช้ตัวเทคมันรู้จักโรนัลโดด้วย โรนัลโด หัวเราะ โรนัลโดผมยาว ผมยาว กำลังหัวเราะ อ่ะ ดูดิ อันนี้ได้ป่าวะ อาจจะไปทำภาพกิฟไง เป็นไซไฟอ่ะ ดีๆหน่อยลูก ดีๆหน่อย กำลังทำให้เขาดูอยู่ เขินหมด โรนัลโด รู้จักเปล่า ใช้เวลาประมาณ น่าจะประมาณหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย นะ ได้ปะวะ เออโรนัลโดเซฟไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะโอเคเพื่อนๆประมาณนี้แหละเพื่อนลองเล่นดูนะครับผมสอนไปหมดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าเป็นของ YouTube อ่าก็จะมีให้กด Super Thanks นะครับแล้วก็มีปุ่มสมัครสมาชิกนะครับสามารถกดให้กันได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเป็น สินค้าก็สามารถสั่งซื้อสินค้าด้านล่างก็จะแปะลิงก์แล้วก็จะมีการรีวิวสินค้าให้บ้างตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับก็จะมีลิงก์เก็บคูปองส่งฟรี Shopee Lazada นะครับ แล้วก็ สมัครบัตรเครดิตนะครับ ประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับซื้ออุปกรณ์ ไอ ที ออนไลน์นะครับเพื่อนๆสามารถ support กันได้โดยการคลิกลิงก์อะไรสักอย่างที่ผมแปะนั่นแหละแล้วก็เข้าไปซื้อของนะครับผมก็ได้ค่าน้ำ ค่าไฟด้วยนะครับลากันตรงนี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีบ๊ายบายครับ